ค่ะ วันนี้นะคะจะมาโปรโมทนะคะนวนิยายเรื่องใหม่นะคะของรัก ทเวนตี้วัน Ways นะคะหรือดิฉันชื่อจริงลดาวัลยมณีนะคะนักเขียนรางวัลชมนาทนะคะครั้งที่ สิบสอง ค่ะในเรื่องหนึ่งพิภพนิรันดรหนึ่งพิภพนิรันดรนะคะเป็นนิยายที่มี setting เกี่ยวกับการกลับชาติมาเกิดนะคะของตัวละครนะคะซึ่งเคยเกิดมาแล้วในยุค หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนในยุคของทวาราวดี ซึ่งในเรื่อง setting นี้นะคะเราเชื่อว่าทวาราวดีนั้นนะคะมีรากเหง้ามาจากอาณาจักรละโวหรือก็ลพบุรีในปัจจุบัน โดยที่ตัวละครเอกนะคะก็คือสลินนะคะซึ่งเป็นนางเอกเนี่ยก็จะฝันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะในทวาราวดี หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อน ว่ามีการ การตายแล้วก็มีสงครามเกิดขึ้น แล้วเขาเนี่ยนะคะจะต้องเดินทางนะคะกับพวกพ้องซึ่งก็คือคู่มั่นนะคะคีรีในการที่จะตามหาอัญมณีแห่งชีวิตที่มีชื่อว่าพิภพเทวาพิภพเทวาเนี่ยคืออัญมณีที่สามารถบันดาลขอพรใดๆก็ได้นะคะให้แก่มนุษย์ และ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนผู้ที่ขอพรแก่พิภพเทวาก็คือองค์ชายปณบดี ซึ่งพรที่องค์ชายปณบดีขอเมื่อ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนนะคะก็คือล่มสลายทั้งแดนดินค่ะ ซึ่งก็หมายความว่าขอให้ทุกดินแดนในสุวรรณภูมินี้ล่มสลายนะคะ ซึ่งในตอนชาติที่แล้วเนี่ยสลินกับ คีรีในชาติที่แล้วกับพวกพ้องของเขาเนี่ยสามารถที่จะสกัดพรนี้ไว้ได้โดยการยื้อพรไป หนึ่งพันห้าร้อย ปี แต่ว่าเนี่ยณบัดนี้นะคะในพุทธศักราชนี้ ในเวลาเวลา หนึ่งพันห้าร้อย ปีได้สิ้นสุดลงแล้ว ถึงเวลาที่พรล่มสลายทั้งแดนดินขององค์ชายปณบดีเนี่ยจะเกิดขึ้นและสำแดงฤทธิ์เดชเพราะฉะนั้นนะคะพวกสรินคีรีและพวกพ้องเนี่ยนะคะในชาติภพนี้นอกจากจะต้องตามหาพิภพเทวาเพื่อขอพรนะคะเพื่อที่จะได้ลบล้างพรขององค์ชายปณบดีในชาติก่อนเขาพวกเขาเนี่ยนะคะยังจะต้องผจญภัยและก็ต่อสู้นะคะกับองค์ชายปณบดีที่กลับชาติมาเกิดพร้อมกับจอมเวทฝ่ายความมืดของตนเอง แน่นอนว่าทั้งสลินและคีรีนะคะก็ต้องร่วมมือกับพรรคพวกรวมทั้งหาจอมเวทฝ่ายสว่าง เพื่อที่ที่จะต่อสู้แล้วก็เอาชัยชนะเพื่อที่จะปกป้องดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้ให้ได้ค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะนิยายเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะเรื่องของแฟนตาซี แต่ยังมีเรื่องของความอิงประวัติศาสตร์ ดินแดนทวาราวดีเมื่อ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อน มีทั้งการต่อสู้ด้วยปณิธาน ความดี ความชั่ว และก็ความชิงชังทั้งหลาย ซึ่งแน่นอนว่าการปะทะกันนะคะของสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็คือสิ่งที่นวนิยายเรื่องนี้พยายามที่จะนำเสนอค่ะ และแน่นอนนะคะถึงแม้ว่าจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ก็ตาม แต่ว่าดิฉันขอท้าทายนะคะว่าตอนจบของนิยายเรื่องนี้พวกคุณนักอ่านนะคะไม่สามารถทายถูกแน่ค่ะว่าจะหักมุม สามร้อยหกสิบ องศายังไง ถ้ายังไงนะคะ ลองซื้อหาอ่านกันแล้วก็ร่วมผจญภัยไปกับพวกสลินคีรีและพวกพ้องทุกคนในการตามหาพิภพเทวาเพื่อหยุดยั้งพรอันชั่วร้ายขององค์ชายปณบดีนะคะ ดูสิคะว่าจะสนุกสนานกันแค่ไหนนะคะ ถ้ายังไงพบกันที่บูธ ดี สามสิบสอง ของสำนักพิมพ์ประพันธ์สาร หรืออุดหนุนได้ตามร้านหนังสือทั่วไปนะคะหนึ่งพิภพนิรันดรปณิธานอันเป็นนิรันดร์ในหนึ่งชาติภพมีผลต่อ หนึ่งพันห้าร้อย ปีข้างหน้าอย่างไรนะคะ พบกันค่ะ ขอบคุณค่ะ